เออทำไมลงตรงนี้วะ
มันลงฝั่งนู้นหมดเลยเฮ้ยมีคนอยู่หน้ากูบังกะลอ นี่เอาดิ ช่วยกูด้วยมากระทืบกูเฮียกูโดนตีก่อนช่วยด้วยฟ้องเพื่อนหรือฟ้องเพื่อน คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะเออฟ้องเพื่อนมาดิเฮีย
หมด
ถ้ามันเป็นบังกะลอวะไอ้เหี้ย กูว่าเสียงตัวละครใครวะ
กะลอ
กระสุนไม่มี
จะกระทืบกูจะก็เรียกเพื่อนไปดิเด็กเฮีย
เหมือนมันเหมือนมันไม่ลงตรงตรงไหนกันเลยนะ ข้างใน
วิ่งหยิบปืนอยู่ในแทนของบุกมาทัน
Round one. Beginning ring countdown.
โอ้เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Leaving my mark.
เฮ้ยมีคนเปิด
ถูกต้อง
ไปครับเตรียมตัวต้อนรับ
มันเปิดสะพานมาเพื่อเปิดหน้ามึงอะพี่
มาดิสัตว์
สะพานตรงไหน
ยิงไปเลย
โอ้ยเหี้ย
มาเด้มาเด้
คืออย่าบอกว่าไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
กูกูไม่เห็นเหี้ยเหมือนกัน
ดูกระสุน นี่ดูเกราะด้วยเป็นไงล่ะ
Mama's got you now.
ครับ ครับครับครับเวลิกูดครับสวยมากครับ
Taking a knee.
ลาดรูทอะเนี่ยรู้จักเปล่า
ไม่เอาไม่เอาเราอย่าหยาบคายอย่าหยาบคาย อย่าช่องนี้ไม่ใช่ช่องหยาบคายนะครับไอสัตว์เข้าใจป่ะพวกมึงอะไอเด็กเหี้ย ต้องพูดเพราะนะรู้เปล่าอยู่ช่องเนี้ยช่องนี้ช่องคนน่ารัก
อีแทนจะไปไหน
เดี๋ยวที่ฟาร์มไอ้นี่อยู่จะไปเปิดเอาแมกกาซีน
ไหน
มีอะไรเอ้ยเหี้ยล่วงกูล่วง
This looks like a good place to go.
ขวย
Body shield here.
อะไรของมึงวะ
โอ้ยเกาะทองมาก็กูล่วงไงกูล่วงไม่ได้ไง กูก็คนไม่ใช่พระเจ้าไอ้เหี้ย
ได้ลงได้ ลงได้ลงได้
จะล่วงไม่ได้ไงฮะ แลมึงมีปัญหากับทุกอย่างไงนะไอ้อ๋อง
มาเดี๋ย
มีปัญหาทุกอย่างนะมึงไอ้เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเฮ้ยมึงเล่นปืนอะไรอ่ะ
ลงอ่ะ
เฮ้ยไปเล่นปืนอื่นไป
ทำไม
ไปเล่นปืนนี้
ทำไม
กระสุนมันซ้ำกันไม่ดี
อ๋อ
มึงเล่นเหมือนมึงยิงแบบยิงทิ้งอ่ะยิงกระสุนทิ้งไอ้เหี้ย
โยนทิ้งไปละ
มึงโยนทิ้งแล้วเหรอ
เออโยนทิ้งละ
แล้วไม่เอากระสุนให้กูอ่ะโอ้เว
ก็นี่ไง้มันอยู่นี่ไงกูมาให้อยู่นี่ไง
ย มาเกกูไม่วิ่งกลับไปแล้วกูยิงธนูองค์อ่านนะพิถี ฆ่ามันไอ้เหี้ยมันโดดมาแล้ว
Vault key. That was almost too easy. forty-five seconds. Jump drive activated.
อยากจะแจ้งว่าผมได้วอลคีครับ
ฆ่ามัน
โยนโยนไปทิ้งไป ไม่น่าจะได้เข้า
ไปครับโยนทิ้งแล้วครับ
มันอยู่ข้างใน
เอ้ยเฮียแป๊บนึง
ตีหนีมั้ย
อ่าร้านมึงเฉยเลยอ่ะกระสุนเอเนจี มาละ เกาะแตกเกาะแตกไปเกาะแตก น็อกหนึ่ง จะน็อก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 
ขาดไปไม่หนี
เฮ้ยมันน็อกได้ไงวะ
สีคำคอตายหาไปแล้ว
สุดยอดไปเลยลูกพี่
เอ้ยเจ้าเฮาติดเลย เนี่ยกระสุนโบอีกอันหนึ่ง
มาเด้ ไม่สุดทุกอย่างครับ
เอ้ยมีเสียงตีนมีเสียงตีนมีเสียงตีนเสียงตีนเสียงตีน
นี่ไง
มีเสียงตีนอีก
สวัสดีครับพ่อ
แล้วไงมึงยิงกูแล้วไงคือกูต้องกลัวมึงหรือไงหึ
My favorite kind of loot.
ก็มาดิอ่ะ
Kind that's all mine.
ไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ไง
เฮียมันมีขี้ด้วยมันเกลียดมันเอา
มันอยู่งี้
Hold on, I need to heal.
คิดว่ากูต้องกลัวมึงเหรอวะฮะไอ้ขี้ วิ่งตามแม่งเลยสัตว์
Jump drive set.
มันอยู่ข้างในใช่ปะอ๋อไม่ใช่เพื่อนเราวิ่ง
ไม่ใช่
เออนี่ข้างหน้ากูเนี่ยโอ้ยจอพับไอ้เหี้ยจอพับกูจอพับไอ้สัตว์กูจอพับกูตายยังน่ะกูตายหรือยังอ๋อยังไอ้สัตว์กูจอพับอื
ยัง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 ยิง
มไอ้เกมดีไอ้เหี้ย
ยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่ยิงไล่อยู่
เย็ดแม่จอพับ
เย็ดแม่
ขุนเคืองมาก
ยืนจอยืน
หืม
มึงมันเท่ดีว่ะกูชอบ
เด็กเหี้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้ยมึงมันเท่ดีว่ะกูชอบ
แต่จะล้มละ
แม่งเลยเฮียแม่งยิงกูไอ้สัตว์
อืมฆ่าแม่งเลย
ตาแดง ตาแดง
Shop's open. For V I Ps only.
ก็จะบอกว่ายังไม่มีนี่เลย กระเป๋าไอ้ห่า
I like your style.
เขาอยากไปไหนเนี่ยเกมเนี้ยไอ้เหี้ยถามจริง
กูไงนี่ไงอีกอันหนึ่ง
Back.
ทำไมจอพับวะเอ้ยตรงนี้มีอีกอันหนึ่งเนี่ย เนี่ยเก้าเก้านี่ไง
โดนปุ่ม Windows ว่ะ ครับพี่แอนโดนปุ่ม Windows ว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ปุ่ม Windows ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ว่าเหมือนกด shift กับปุ่มเปลี่ยนภาษาหรือ control กับปุ่มภาษาอะไรทุกอย่างไม่แน่ใจ
อ๋อ control Windows วะเอ้ยเอฟคอนเทอะไรนะ เหี้ยอะไรวะ control กับ Escape อะ
เออไปนอนเลยมึง
ไปเร็ว ตัว อี เอส ซี เออปุ่มมือเราเอื้อมไปขนาดนั้นเลยวะ เมื่อไหร่บังกะลอผมจะมี air room ครับเนี่ย
ไล่ไปนอนเฉย เศร้าเลยเนี่ย
เดี๋ยวพอเล่นเสร็จปุ๊บไปนอนเดี๋ยวก็งองแงอีกอะ
มึงมึงมึงไล่ตั้งแต่ปุ่มปุ่ม Windows ยัน Shift ไว้
เดี๋ยวงองแงเอ้ยพี่ต้นไม่อยู่ไม่รู้ไปไหนเนี่ยคุย
มึงจะไปจบที เอสซี เออคุยเฮียชอบไปนอนแล้วแต่ชอบหนีไปนอนนี่
อ่ะก็มึงไล่เขาอะเนี่ยมึงไล่เขาอยู่เนี่ย
Jump drive out.
กำลังจะโดดลาวาหนีแล้วเหี้ยงอน
เฮ้ย
เอ้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้อ๋องเขาไม่ได้
นี่ไงกูวิ่งกูวิ่ง กูวิ่งตามกูวิ่งตามทันมึง เมื่อไหร่เจอคนน่ะ
นายจำแถวนี้ได้ไหมน้องอ๋อง ตรงที่มึงล้มนี่ไง เหี้ย ตรงนั้นมั้ง
Go here.
เห็นอะไรแวบๆอ๋อ ขอบวง
เมื่อไหร่เจอคนน่ะ
อ่ะ คนไปไหนวะเนี่ย ทำไมเหงาจังวะ
เหงาจังอ่ะ
โคตรเหงาเลยครับพี่น้อง
อยากไม่เหงาเปล่า
ไปเขาดาวอีกแล้วไอ้สัตว์ลุย
The next ring's far.
เปล่า
Come on.
จะปีใหม่แล้วเหรอ
เสียงปืนเสียงปืน
อยากไม่เหงาเปล่า ปากแม่งเรียกเลย อ่า เยี่ยม
Replicator incoming.
กระสุนโคตรเยอะ
ข้างหลังเรา ทางที่เรามาเลย เป็นสองเครื่องครับ
ครับ ครับผม
เครื่องมิกเซอร์ครับ
ครับ ได้ครับ
จริงๆแล้วส่วนใหญ่คงจะแนะนำให้ใช้
Brand new
มิกเซอร์ที่เป็นแบบพวกดิจิตอลอ่ะ อันนี้ต้องให้ไมโลบอกไมโลอยู่ปะแต่ของผมใช้ของ
Throwing jump drive.
ไอ้มิกแม็กกี้เนี่ย เพราะว่าเหตุผลเพราะว่าผมชอบความเป็นอนาล็อกมากกว่า แนะนำไม่ค่อยถูกเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้เซียนเรื่องนี้นะ ผมก็ซื้อแบบ จากที่พี่อาร์ตเขาแนะนำมาอีกทีนึงแล้วก็ให้เลือกเอาระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อก ไหนวะ
ทำไมมันมีขี้อีกแล้ววะ
เจอแล้ว
Got a live one out there. Safety's off, folks. Enemies here.
ยิงกันโคตรเดือดเลยพี่แดน
ก็มาดิสัตว์
ไปเนี่ย อ๊อฟ
Down to target.
อ๊อฟไอ้เหี้ยข้างในเยอะเลย ที่ด้วยไอ้เหี้ย
Another squad is incoming.
แต่เขาจะไม่เห็นกับมึงว่านี่
ขึ้นหมดแล้วขึ้นหมดแล้วขึ้นหมดแล้วอยู่ชั้นบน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 แล้วกูเก็บไหปลาร้ามาสี่อันเพื่ออะไรวะเนี่ย เย็ดแม่ให้ตัวไม่ได้ไห เออลุมมาดิลุมมาดิมีสองคนลุมมาดิ เฮ้ยมันไม่ตายเนี่ยมันน็อกไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
เพื่อนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเอ
เอานี่ไงภาระภาระภาระอันนี้ภาระภาระภาระ
อ มาดิครับภาระ อยากเป็นภาระเฮ้ยจุกทองมาเร็ว
หมายถึงจุกปืน
จุกปืนน่ะถูกต้อง
อ๋อโอเค
จุกควยจุกควยเธอ
ทำไมมันไม่ฮารา
จุกควย
<laughs>
จุกควย
กำลังจะถามว่า
จุกควยสีทองอ่ะเคลือบเกล็ดน้ำตาลอ่ะกินปะล่ะ
ทำไมมันไม่ฮาราจุกเลยเลยวะ
ไอ้สารแล้วคุณใกล้ไปไอ้เหี้ย
มาดิอ๋องดูดควยกูดิมาดิอ๋อง
อย่างเหลือเลยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยยิงพลาดยิงพลาด
ไอ้โอ้โว้ยเด็ก
อะไรวะนั่นน่ะ ตัวขี้เหรอ
ไออ่องมันเซ็กชวนฮาราจูกุผมครับมันจะดูดควยผม
Outside the ring, and the wall of death is coming our way.
วู้ฮู้ ต้องวิ่งกลับไปเขาดาวเลยอย่างนั้นเหรอ
Tossing jump drive.
จะปีใหม่แล้วไปเขาเรา
ไม่เอาเตรียมใช้บูยติโปร ไปดิไปเขาดาว เบื่อแล้วเขาดาวอยากเคาน์เตอร์มากกว่ารู้จักรู้จักหมัดเคาน์เตอร์ป่ะ จะว่าหมัดเคาน์เตอร์
ที่เป็นเกม
เกมที่อะไรมาคุโนะอุจิอิปโปไอสัตว์ก้าวแรกสู่สังเวียนเคยดูเปล่า
ขวยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พอดูเรื่องนี้จบแล้วกูอยากต่อยมวยเลยอ่ะโคตรมันเลยจัด ก้าวแรกสู่สังเวียนไงอิปโปอิปโป แดมซี่โลอ่ะ โยกอ่ะโยกอ่ะ โยกเอวต่อยต่อยเออเออเออ
Beginning ring countdown.
เสียงเฮียวะ
Replicate ขึ้นเขาดาวก่อนมันอยู่เขาดาว อยากปีใหม่นะไอ้สัส จุดพลุไปก่อนเลยกูอะ จุดพลุไปสองอัน ปาด้วยเป็นไงอ่านเกมล่วงหน้าว่าศัตรูอยู่ข้างในกูปาเข้าไปก่อนเลย
เฮียเนี่ยครับ
อ่านเกมล่วงหน้าไงมันอยู่ข้างในแน่นอน
มีแต่เพื่อนเลยครับ
เฮ้ยมีสโมกมีสโมก
สโมกมึง ไอ้เว้ง
โอ้ยคนคนคนกูโดนยิง
ไหนวะอยู่ไหนวะ เห็นหน้ากูบอกแล้วกูอ่านเกมล่วงหน้าแล้ว
ครับพี่ครับครับสุดยอด เอาแม่เลย ยิงไปผมมั่นใจในตัวพี่
มีมี เกาะม่วง
My shields are reaching.
น้องหนึ่งครับพี่สวยครับขอบคุณครับพี่ ไอสัตว์นี่แม่งไอเหี้ยเอา
ก็ลงมาดิ
แตกก็แตกเอาให้มันล้มเอาไอ้ตัวหนึ่งท้ายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงอ่ะ ไม่แดกกูหรอก
ไม่กินจะแดก
จากว่าอิปโปอ่ะ เอาหายปลาร้าไปมีสองอัน
ด้านหลังเขายิงอะไรกันน่ะ
ก็ไปดีครับมันบวกกันแล้วรถไฟ รถไฟจะไปโคราช
ครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Enemy spotted.
ไปดิ
I bet we'll find something good here. Let's go here.
มันยิงเหี้ยกันนะอุ้ยสัตว์โอ้โห เหี้ยกระบาลกูกระบาลกูใจเย็น
โอ้ยเย็ดแม่กูสู้ไม่ได้ปืนมันแรงกว่า โอ้ยเหี้ยมันอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันโหดจังวะไอ้อองฆ่ามัน
แตกแล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
พวกกูมีโล่ทองสองคนฆ่ามัน ฆ่ามันดิ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่
ควยคนกระจอกหมาเลยเลือดมันก็ไม่ได้ฮิวไอ้เหี้ย ควยกากจิบหาย
คุยอะ
ต้นยื้อไว้ โอเคกูมีกูมีเป่าทอง
Don't put me on the list of casualties yet. Give my shields a recharge.
ยิงกันหมดเหี้ย
You'll be all right.
ทำไมมึงดูแบบมีประโยชน์
มีเป่าทองมีเป่าทอง
เย็ดแค่
ถึงเวลาแก้ตัวแล้วแก้แค้น
นี่มันเลี่ยม นี่มันเลี่ยมทองนี่หว่าท่าน
เดี๋ยวแก้แค้นมันแก้แค้นมัน
แตกมาแล้วแตกมาแล้ว
ก่อนแดงจะแตก
เฮ้ย มันดึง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 เกาะ เกาะแดงแตกแตกแตกเกาะแดงแตกเกาะแดงแตก
ได้เวลาแก้แค้นไอ้สัตว์
เอ้า
เออกูบทจะตายก็ตายง่ายจังวะ
น้องตาย
แม่มากันตั้งสองสามคนเฮียล้มกันทุกคน
กูติดกูติดไอ้เสาหัวควายเนี่ยเส้นมึงสร้างขึ้นมาทำ
โอ๊ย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 ไอ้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 
เอาเปล่า
Double timing it. That was the whole. Give me a sec.
โดนยิงจากตรงไหนมาวะ
โดนยิงจากเขาดาว
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวอ้อมขึ้นข้างหลังดีกว่าเขาดาว
เขาดาวไอ้สัตว์
ไปเร็ว
เกมนี้มันจะสร้างเสามาทำเหี้ยว่าเดินแล้วก็โฉบ
เออแม่งโคตรเนียนอะแต่ถังมันเพิ่งวางไงเสียงมันดัง
เอ้ยมันอยู่ตรงนี้เองอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะอ้อมขึ้นเขาดาวก่อน
เอออ้อมไง
High ground is the best
เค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 
เฮ้ย
เดี๋ยวกันนิ่งนิ่งนิ่งกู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 ทำเหมือนก็ไม่เห็นมันแต่จริงไม่ใช่กูเห็น
ไอ้ดอกวะ อ่ะงั้นเดี๋ยวกูแกล้งเปิด airdrop โอ้ข่วยเอ้ย Peacekeeper
ไหนแล้ววะเอ้ามันหนีไปแล้วไอ้สัส
Peacekeeper
โอ้ยแม่งหนีอ่ะไอ้เหี้ยกูทำเป็นไม่เห็นกูเว้ย
ทำไมมัน ข่วย Peacekeeper ไอ้สัสเนี่ย
แม่งบังกะลอมากูเอากูเอามามา
Peacekeeper
กูทำเป็นไม่เห็นน่ะโอ้โหหนีเฉยเลยอ่ะ
เอาไอ้ตัวที่มันยิงกูอยู่ไหนเนี่ยกูสาห์เดินมาตรงๆ
อยู่เขาดาวไง
กูอยู่เนี่ย
Let's go this way.
แล้วสรุปวงมันอยู่ตรงไหนวะกูเห็น
เฮ้ย Peacekeeper หยอกหยอกหยอก
อยู่ไหนวะ
แล้ววง อย่าบอกนะว่าวงเราพอดี
มันอยู่แถวๆนู้นน่ะแถวที่ฮอปวิ่งอ่ะตัวหนึ่งบังกะลอวิ่งไปแล้ว
วงเราพอดีกับ black market ปะเนี่ย
ใช่ป่ะว่าไม่เห็นวงอ่ะ
ใช่ไม่เห็น ทุกอย่างมันจะพอดีกันไป
พอดีกับ black market แหละไอ้เหี้ย
ทุกอย่างมันดีกันไปนะเฮีย
เอาไปประทัด
นี่ลองต่อยไอ้เหี้ยนี่ดู
Wagon at the door.
เออใช่พอดีกับ
อ่า
black market เป๊ะเลยเฮีย
ยิงประทัดไปแล้ว ได้ยินเสียง ไหนวะอยู่ไหนวะ นั่นไง เอาดิ โอ้ my god หูหรี่ชีพ
ด้านหลังด้านหลังมาอีกด้านหลังมาอีก
ไอ้เหี้ยมันโกง โอ้โหไอ้เหี้ย เย็ดแม่ไอ้เหี้ยพ่อเป็นนินจาไอ้สัตว์ดาวกระจายอย่างเยอะไอ้เหี้ย มันปาเข้ามา
สุดยอด
เหี้ยแม่เอาแม่เอาดาวกระจายมาปาปาปักกูเป็นสิบอันเลยไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่เหรอ นารูโตะ
แม่กูกูล้ม
ซาสึเกะ
กูล้มแล้วมันยังปาใส่กูอยู่เลยเหี้ยแค้น
สงครามนินจา
You are the Apex Champions.
เหี้ยจริง
โอ้เลขสวย